สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหนึ่งมีคำศัพท์ที่น่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นวัยทำงานนะคะ ควรที่จะต้องรู้คำศัพท์พวกนี้นะคะ หรือว่าถ้าเรานะทำงานในฝ่าย HR ของบริษัทนะ พวก Human Resource อะไรพวกเนี้ยคำพวกนี้เป็นคำที่ต้องรู้และต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราออกเสียงได้อย่างถูกต้องเนี่ย มันจะทำให้เรายิ่งดูแบบเป็น professional มากขึ้นคำแรกนะคะ ก็คือคำว่า hire คำนี้ออกเสียงว่า hire hire นะคะคำนี้แปลว่าจ้างนะคะ ก็คือเวลาที่เราจ้างใครทำอะไร เราก็แค่บอกว่า hire I hire you นะคะ hire hire ไม่ยากเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะแตกออกไปจากคำว่า hire เนี่ยมี 3 อันนะคะ อันแรกก็คือ hire ธรรมดาใช่ไหมคะ hire hire คำนี้เนี่ยก็คือการจ้างนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น We have hired a marketing team. We have hired a marketing team อันนี้ก็แปลว่าเรานะได้จ้างทีม marketing อ่ะเพื่อทำงานให้เรานะคะ ก็อันนี้คือ hire ใช่ไหม ทีนี้มีอีกอันนึงจาก hire ก็คืออะไร hiring hiring คือกำลังเปิดรับสมัครนะคะ ถ้าเราไปเดินแบบพวกร้านกาแฟหรือร้านอะไรเงี้ยแล้วเขาติดป้ายแบบปุ่มแบบนี้ We are hiring. We are hiring ก็คือกำลังรับสมัครคนงานอยู่นะคะ รับสมัครอยู่ตำแหน่งอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็คือคำว่า we are hiring. Hiring ออกเสียงว่า hiring นะคะ อีกคำหนึ่งนะคะที่มาจาก hire ก็คือ hire ที่เป็นคำนามก็คือลูกจ้างคนใหม่นั่นเอง สมมติเราเพิ่งจะรับพนักงานคนนี้เข้ามาใหม่ เราก็เรียกเขาว่า new hire new hire เช่น ถ้าเราจะบอกว่าเพื่อนคนนี้นะ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งจะมาอยู่ในบริษัทเราใหม่ๆ ก็คือเราก็เรียกเขาว่า He is our new hire. He is our new hire นะคะ ก็คือเขาเป็นลูกจ้างคนใหม่เพิ่งเข้ามาในบริษัทนะคะ ทีนี้พอเรา hire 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 เนี่ย แล้วมันมีอีกคำหนึ่งที่แบบเชื่อมโยงกัน ถ้าเราถูก hire แล้วเราทำงานไม่ดี เราก็จะมีโอกาสเจอคำนี้ค่ะ ก็คือคำว่า fire fire นะคะ เหมือน fire ที่แปลว่าไฟเลย fire คำนี้ออกเสียงว่า fire นะคะ คำนี้ก็แปลว่าไล่ออกนะคะ ยกตัวอย่าง เช่น สมมติเรานะกำลังเข้าไปในห้อง HR ใช่ไหมแล้วแบบเขาก็พูดว่า You are fired. You are fired ก็คือฉันไล่คุณออกจากประโยคนี้เนี่ยเราจะเจอบ่อยมากๆเลยในพวกในหนังในอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะแบบมันแบบเหมือนคนแบบเข้าใจว่าใส่อารมณ์มากๆ เช่นหนังที่หนึ่งดูอย่างเงี้ย Law and Order อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ่อยมากเลยเวลาที่เขาจ้างทนายมาใช่ไหมแล้วทนายไม่ถูกใจอ่ะเราก็บอกเขาไปเลยว่า You are fired. You are fired ก็คือ you are fired ฉันไม่จ้างคุณแล้ว เธอไม่ใช่ทนายฉันอีกต่อไป I am firing you. You are fired หรือถ้าเรากำลังเข้าไปนั่งคุยกับ HR แล้ว HR ก็เริ่มพูด เนี่ยเธอทำงานไม่ค่อยได้เรื่องเลยอะแบบผลงานเธอไม่ดีเลย แบบบริษัทไม่ค่อยโอเคกับเธอ แล้วเราก็แบบ Are you firing me? Are you firing me? ก็คือเธอกำลังจะไล่ฉันออกหรือเปล่านะคะ ก็คือถามเขาไปได้เลยตรงๆเลยนะคะ Are you firing me? นะคะ ก็แปลว่าเธอจะไล่ฉันออกเหรอ เธอกำลังจะไล่ฉันออกเหรอ ทีนี้มันก็จะลิงก์ไปอีกคำหนึ่งที่เป็นคำที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าบริษัทกำลังจะไล่เราออกแล้วเราบอกว่าเธอไม่ต้องไล่ฉันออก ฉันออกเอง ฉันออกเองก็คือคำว่า I quit. I quit. Quit ออกเสียงว่า quit แปลว่าลาออกนะคะ ออกจากอะไรบางอย่างใช่ไหม ถ้าบอกว่า I quit, I quit my job. I quit my job ก็คือฉันลาออกจากงาน ไม่เอาแล้ว I quit my job หรือถ้าสมมติกำลังนั่งอยู่ในห้องใช่ไหมแล้ว HR กำลังจะไล่ฉันออกใช่ไหมคะกำลังจะไล่เราออกแล้วก็บอกว่า You cannot fire me. I quit. You cannot fire me. I quit ก็คือเธอไล่ฉันออกไม่ได้หรอก เพราะฉันลาออกเองนะคะ ไม่ต้องไล่เดี๋ยวออกเองนะคะ You cannot fire me. I quit. ไม่ต้องไล่ค่ะ เดี๋ยวออกเองนะคะ ทีนี้ก็มีอีกคำหนึ่งถ้าสมมติว่าพอเราจะออกจากงาน แต่ไม่ได้ออกเพราะโดนไล่ออก หรือไม่ได้ออกเพราะลาออก แต่ออกเพราะว่าเกษียณนะคะคำนี้เกษียณนะคะคำนี้ออกเสียงว่า retire, retire, retire นะคะ ก็คือเกษียณนั่นเองคำว่าเกษียณก็จะแบบตรงตัวเลย เช่นถ้าสมมติเราจะบอกว่าฉันนะวางแผนว่าจะเกษียณปีหน้า ฉันจะเกษียณปีหน้า เราก็บอกแค่ว่า I am going to retire next year. I am going to retire next year ก็คือเดี๋ยวฉันจะเกษียณปีหน้าวางแผนว่าจะเกษียณปีหน้านะคะ ก็คือเกษียณคำนี้ออกเสียงว่า retire ถ้าเป็นเกษียณที่แปลว่าการเกษียณเป็นคำนามก็จะออกเสียงว่า retirement, retirement, retirement เช่นถ้าเราจะบอกว่า retirement fund, retirement fund ก็คือกองทุนเกษียณนะคะ retirement fund หรือ retirement benefits, retirement benefits, retirement benefits ก็คือผลประโยชน์จากการเกษียณนะคะ นี่ก็เป็น 4 คำที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในวงจรการทำงานของเรายิ่งถ้าเราเป็นพนักงานออฟฟิศทำงานกับคนหรืออะไรเงี้ย เราจะเป็นที่จะต้องรู้มาก ๆ เลยนะคะ ทวนอีกนิดนะคะคำแรกออกเสียงว่า hire, hire คำที่ 2 ออกเสียงว่า fire, fire คำที่ 3 ออกเสียงว่า quit, quit ส่วนคำที่ 4 ออกเสียงว่า retire, retire นะคะ4คำนี้นะคะ เป็นคำที่สำคัญแล้วก็จำเป็นในชีวิตเรามาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นหนึ่งฝากไว้นะคะ ให้ทุกคนฝึกใช้บ่อยๆนะคะ เวลาจะใช้เราจะได้พูดได้อย่างคล่องปรื๋อเลยใช่ไหมล่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะหนึ่งมีอะไรมาฝากก็รอดูกันเนาะวันนี้ก็พอแค่นี้ Have a nice day, guys. Bye.